สวัสดีจ้า ครูน้อย ร้อยเอ็ดจ้ามื้อนี้กะไปขายของคือเก่านั่นแหละจ้า มื้อนี้เฮาสิไปขายของบ้านบก อำเภอเมืองจันทน์จ้า ไปกันเลยจ้า กะสิแล่นไกลแหน่จักหน้อยจ้ามื้อนี้เป็นวันหยุดจ้า สิไปเส้นทางบ้านโคกนี่แหละจ้าบ้านโคกบ้านอีง่อย แล้วก็บ้านไผ่ จังเข้าบ้านบกจ้า
เมืองจันทน์
ผ่าน ปราสาท บ้านเมืองจันทน์อยู่จ้า แต่คลิปก่อนๆคุณครูน้อยเคย ไปถ่าย จ้าอันนี้ก็ จะถึงบ้านบกแล้วจ้า เฮาก็ได้ต้นบักนาวกิ่งตอนแป้นพิจิตรจ้ามาฝากน้อง ที่มาขายของอยู่หน้าบ้านเพิ่นจ้ะฮักแกนกันจ้ะ มีหยังก็แบ่งปันกันจ้า ตามประสา คนอีสานจ้า บ้านบกจ้านี่ทางเข้าบ้านบกเขาเพิ่นก็งามงามจ้า
ไปถูกมา
เขาเพิ่นก็งามงาม มาขายอยู่ศาลานี่ล่ะจ้า มื้อนี้มาขายไกลอยู่จ้า เขตอำเภอเมืองจันทน์นี่ล่ะจ้า10 กว่ากิโลเนาะ
10 โล
นี่ค่ะนี่ก็สิเป็นโดมจ้ะเป็นโดม โดมน้อยๆในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้า กันฝนกันแดดได้อยู่จ้า มาฮอดแล้วจ้า ก็จะไปจัดของก่อนจ้า
พอหอดจอดถึง
มาฮอดจอดถึงแล้วจ้า สิไปถามก่อนว่ามีงานมีการหยังบ่
เอาบักด้าวลงก่อนเถอะ
เอาบักนาวไปลงก่อน
เข้าไปข้างๆกันละ ตาย
ของขาเจ้าของจ้ะ เฒ่าแล้ว
ไปหันละ สถานที่ตั้งกัน เป็นโดม
โดมเล็ก
เย็นสบาย ไม่มีแดด
ว่าสิโทรแต่เมื่อวานพยากรณ์ว่าคือสิบ่มีคนเข้าดอกไปโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
บ่มีไผข่าวดอกไปเอาเบอร์โทรมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนั้นแล้วๆเด้อ
จ้า
เข้ามา เฮ็ดหยัง
ยังจ้ะ โอ้โอ้โอ้จ้าจ้า
อิหยังเกาะ
กำลังงามเลย
โอ้
บ่ปลูกโรงเรียนแล้ว
เออ จังก็ใบหนาม เหมือนกันก็
หอมเปรย์
หอมเปรย์หนาม
อันนั้นกำลังงาม เอานำเพิ่นไปปลูกกันในสองกระถาง อันนี้ก็สิเอาล้อรถไปให้เขาเฮ็ดให้ ขนดินมาจากโรงเรียน เอามือนั่นล่ะ ปลูกของ หอมเปรย์ หรือยี่หร่าอีสาน ปลูกจ้า หรือว่าผักยี่หร่า
อันยกลงมา
ขายจังซี่
พบกันที่สี่แยกกลางบ้านของท่าน
เขาตั้งของแล้ว เขาก็แล่นโฆษณาอ้อมบ้าน
เคลื่อนที่และที่สำคัญนะครับ ทุกท่าน
แล่นจักรอบหนึ่งก็พอ
บริการแห่งรัฐมาเลือกซื้อสินค้ามากมายได้เลย
เชิญคนมาซื้อของกันครับ
กล่องอเนกประสงค์ เก้าอี้ ตะกร้าตะแกรง กระถาง กล่อง
รถพุ่มพวง
โหลกระปุก ถ้วยจานชาม กระติกน้ำ
กับข้าวเช้า ขายดี ขายดี รถกับข้าว
สินค้าคุณภาพจากโรงงาน นำมาบริการให้ท่านอย่างถูกใจ รับบัตรสวัสดิการของรัฐ นำมาเลือกซื้อมาร่วมกันได้ เลือกซื้อกันอย่างถูกใจ พบกันนะครับ วันนี้ที่สี่แยกกลางบ้านของท่าน
แล่นโฆษณาพ้อคนใส่กุ้งครับ ลงไปถามก่อน ได้หลายบ่ สิซื้อกุ้งไปก้อยกัน ได้หลายบ่ พอขายบ่
ขายนั่งกุ้งเขาเอาไป
โอ้ เขาไปแล้ว
เออ
โอ้ย ว่าสิจอดถามอยู่ทีแรก เขาซื้อไปแล้ว ว้าย บ่ได้ซ้ำ
ได้แล้ว
<laughs>
ประชารัฐเคลื่อนที่ วันนี้วันดี พบกันที่สี่แยกกลางบ้านของท่าน ยินดีรับบัตรสวัสดิการของรัฐเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า พบกันของใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์การเรียน ถุงเท้า รองเท้านักเรียน ในราคาประหยัดจานชามไฟฉายมีดกระติกน้ำ
โฆษณาแล้วล่ะครับ ขายของ ลืมยังว่า
ไฟแช็กช็อกนี่ยังก็บ่ได้เอามา
ไป ไปซื้อของเมื่อวานอยู่ลืม
เอาแม่เรา
ค่าตะคุยค่าตะโหมลืม
นี่เลยยังขาสุด แตก
บ่เจ้าทางไฟ
ทาหากัน
5 บาท
5 บาทเออ
สามกล่อง 10
10 เออ เอามาอีก5 บาทก็พอ ไฟแช็กก็หลงไว้ให้ก่อน
โอ้จักแล้วข้อยว่าแต่มี
หนึ่งสองสาม 45บาท
มันเล็งบ่ขึ้นเลยแหละแต่ติดเครื่องมันติดอยู่
เอา ทอน55 บาทให้แม่เรา
หัวฉีดว่าเกี่ยวหัวฉีดว่าพัง
อะ
แม่น
เอาพ่อ
มันบ่โชว์
จ้ะเอาใส่ถุงมาจ้ะ
ก็มันได้เปิดฝาเบิ่งโอ้ย ว่ามันเสียจัก 3-4 พันว่าให้ไป
เอาถุงเนาะใส่ละถุง ซื้อซื้อเจ๊ซื้อ ซื้อเยอะ
มือสองนี่ก็ มือสองกับหมื่นกว่าคือกัน
อันนั้นนี่ยัง
ๆโอ้อันผักตัว
โอ้
อันเพื่อนเอาไปให้ปลูกจะไปปลูกอยู่โรงเรียน
แต่ของใหม่ประมาณ
ผักอีหยังก่อนฮะ ผักหอมเปรย์
โอ้โหเป็นยังคือขาวคักแท้ตากแดดมั่งนั่น
อืม
แม่นี่มันเอาใส่กระถาง
ใส่กระถาง
แม่นของคอยคือกันกระถาง เป็นน้ำดิน
เอาลงดินปุ๊บมันก็สิเขียวดอกใส่ปุ๋ยเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง
ของให้ก็เขียวปึ๊ดเลย
แม่น
ว่าเป็นหยัง
ได้อะไร
เอาหยังแน่นี่บ่
เอาอีก
10
เอาใส่ให้เราอีกเนี่ยเอาไว้ให้เราอีกนะเป็น 20 บาท
เท่าไหร่แล้ว
20 บาท กะละมังว่าแต่เศร้าหา
มุก
ยกตะกร้าออกเนี่ยเฮ้ย
มุก
บ่บอกว่าเรา
มุก
สองห้า
กะละมัง 25
พูดอะไร
อันนี้จังหวัดนี่
15 บาท ใส่กล่องใหญ่20 บาทครับ
บ่เอาดอกกองใหญ่เอากองน้อยเลยละ
15 บาท
เอ้าต้องมีเงินกัน
นั่น
ต้องมีเงินแค่5 บาท
<laughs>
ก็มันมีเป็นกระปุกเลยอยู่บ้านมีซื้อไปยัง
เอาแบงค์ย้อยมาแบงค์ย้อย
เป็นย้อยเหรอ
เป็นกระปุกอยี่ใส่กระปุกมันเอา
25 บาท ใช่ล่ะแม่ค้า นี่ทอดให้เป็นคุณป้าได้5 บาท 10 บาทจ้า10 บาทจ้าเป็น20 บาทจ้า เดี๋ยวนะ
มาทอน5 บาท
โอ้นี่ทอน5 บาทพอดี
โอเค
โอเค20 บาทจ้า สองอย่างบ่มีเงินสีเงี้ยนะ
ป้าแล้วจังหวะ
บ่ได้ทอนเลย เอาเกงในเอาบ่นั่น
เอาเอาย่ายมา
ตัวใหญ่ก็มีตัวกางเกงใน
ว่าท่านเอาลงมา
หืม เด็กน้อยซ้ำใด เด็กน้อยแห้งบ่ ซื้อซอยกันบ่ตอนนี้
เงินก็บ่มี
<laughs>
มีครบซุแนวเลยบัดนี้
แมน ได้รับมากกับใจไปแม่
ต้มเองเฮ็ดเองเลยเลยบ่น้ำเต้าหู้
เฮ็ดเอง
ทอดปลาท่องโกเองเลย
เออจ้า
โอ้ดีเนาะ
5โอเคเอาของฝาก
ได้เงินหมื่นบ่
ได้ที่ละวัน
โอ้
ได้บ่หมู่เจ้า
บ่ท่านใดจ้ะ
บ่ทันได้อยู่มันบ่มีบัตร
บ่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บ่มีบัตรไอ้คุณพี่ประยุทธ์
โอ้ยข้อยบ่ทันได้ไปลงเลยข้อยฟังบ่มี
ได้บ่อันนี้ก็บ่ได้บ่
แล้วเขารอบเฟสสอง
โอ้ถ้าเอารอบสองได้อยู่
รอบสามพุ่น
บ่ท่านลงเลยแม่นบ่
บ่
เนี่ยวันที่15นี่เด้อ15 15ไผเปิดลง
15อิหยังเขาเปิดว่ามันจบวันที่15
15ถึงสิ้นเดือนเขาเปิดอั่นผู้บ่มีสมาร์ทโฟน
เปิดรับ สำรวจเก็บตกผู้ไม่มี
เออสมัครรอบสอง
สิบ
สมาร์ทโฟนอะไรก็ได้
เดี๋ยวจั่งใดข้อยก็ไปตรวจมื้ออื่นนี่ก่อน ถ้าว่าวันที่15บางคนเขาก็ว่าเขา
เริ่ม15ถึง
1 ถึง 15
บ่เขาบ่ทัน1ถึง15เขาบ่ทันได้เริ่มอยู่อันนี้เขายังก็จ่ายเงิน
เริ่มเขาบอกว่าเริ่มวันที่15 ตุลา
ห้า <laughs> อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปลง
ติ
เริ่มลง
เอาหมู่เจ้าก็สิลงคือกัน
ก็ลงแล้วเนาะเขาว่าเฮาบ่มีเงินเดือนแหมโอ้เฮาบ่มีเงินฝากเฮาก็ผ่านทุกเกณฑ์แหมอายุ
อายุ 16 ปี
16 ปี ไม่มีเงินฝากในธนาคาร500,000เฮาก็บ่มีเฮาก็ผ่านหมดทุกกฎแล้ว
ตอนนี้อายุจักปีละตอนนี้18บ่เจ้า
53 54
บ่แม่น 18
เจ้า53ติข้อย55
54 เจ้าเกิด
ข้อย
55
หนึ่งหยัง11บ่เกิด
12
12
12อันนี้เกิด14 4 5 6 70 บาทจ้ะ
ไปใช้มีว่าไปใช้มาขายบ่
โอ้ไฟอื้อหือไฟฉายเหมิดตา ตาไม่มีเลยตาขายหมดเลยตา
โยมเพิ่นเอาหอมเทศไว้ให้เจ้าติว่าข้อยไปปลูกโอ้ก็ไปปลูกหลายแล้ว
ลืม
ปลูกน้ำเพิ่นได้สองกระถางแล้วจ้ะ
เอามาหน่อยแต่มาขายหมด
แม่นตา
งวดว่างหันละเอา ให้เอาเบียร์บังหน้ามาให้หน่อย
ที่โกยขยะมีไหม
มีจ้ะ
อันนั้นโอ้ยต้นมะเฟืออีหลีถ้าแม่นเจ้าบ่ว่าข้อยก็สงสัย
บักเวอร์ที่นั่น
ต้นบักเวอร์ไผว่าต้นบักนาวเด้นี่นี่เบิ่งใบมันก็ฮู้ตัวนี้มันมีใบน้อย
โอ้ ย
ก็เห็นว่าก็ยังว่าน้ำมันคือใหญ่แต่เวลา
ออกมานำเห็นบ่นี่ นี่น้ำ
โอ้
เฮาเคียนหน่อไม้สมัยเก่าเนี่ยเฮาไปเคียน
ไอ้บ่น้ำนั่น
โอ้ยข้อยปลูกจนเสียเวลา บักกูดก็บ่
เดี๋ยวเสียมาให้บักนาวแป้นพิจิตร
เออ เพราะว่าปกติบักนาวใน2 ปีมันก็ได้กินแล้ว
บอกว่าปีเดียวสตอนแม่น
อันนี้ปลูก3 ปีแล้วนี่ยังบ่กระตือรือร้นหยังเลย
ว่า
โอ้ยข้อยสิลกแม่มถิ่ม
เก็บไว้ใส่ลาบใส่ลาบได้อยู่ลาบงัว
บ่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 มักกินจักเทื่อดอกงัวก็ได้
เด้อกินข้าวบ่มีผัดเอียนได้
ผัดเอียนอยู่ไสผัดเอียน
อยู่ในรถนั่นแหละไปผัดเลยนะ ไม่มีใครกินดอกผักเอียน
ได้หยังกับข้าวล่ะ
พุ่น
เยอะแยะไปกินแกงจืด
เออ แกงจืดนี่ไงสาตำเด็ด
เออ
กินเลยยาย
ตำสาด
อร่อยอร่อย เอาอีกละ
มายืนอยู่บ่มีคน
พาไปขายของก่อนสั่น จนลูกค้าได้เอิ้นพากันย่างมาเล่น เออ ของกับบ่ขาย มาขายของกันบ่ขายของเนาะ ย่างเล่นเสยเลย
คลิปนี้ก็เอาไว้ซับนี้ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า บ๊ายบาย